สวัสดีครับ f อพี่พืทุกคนนะครับผมต๋องไช่สะเทือนนะครับ NP Audio วันนี้เรามาบุกที่นาเกลือไม่ใช่อยู่สมุทรสาครนะครับเราอยู่ที่อุดรนะครับคำชะโนดนะครับที่เขาทำเกลือกันนะครับวันนี้เราจะมาติดตั้งนะครับเครื่องเสียงนะครับที่บ้านพี่เขาเดี๋ยวไปดูนะครับบ้านพี่เขาเสียงจะดังเป็นยังไงโอเคนะครับ เรามาดูนะครับที่บ้านพี่แผนนะครับสั่งพิเศษนะครับตัวนี้โครงหล่อนะครับโครงหล่อไม่ธรรมดานะครับดูนะครับแม่เหล็กลูกค้าดูนะแม่เหล็กสองก้อนนะครับโอเคนะเดี๋ยวมาดูแม่เหล็กสองก้อนพี่บ้านพี่แผนตัวใหญ่มากอุดรจะเป็นยังไงโอเคครับเลยโอเคเดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่บ้านพี่แผนนะครับผมทีมงานพิพันยโสนะครับวันนี้เรามาติดตั้งเครื่องเสียงกับแคสดีตัวใหม่นะครับดันสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะคครรัับบจะะเป็นนของผม ตัวนี้นะครับตัวบางๆนะครับดัน18โครงหล่อไม่เด็ก2อก2้อนได้เลยนะครับตัวนี้จะดันกลางนะครับแล้วก็จะมีไม้ลอยนะครับ okay, grandes, ไม้ลอยของไมโครเทคนะครับตัวนี้จะเป็นงานไทยนะครับราคาจิ๋วครับเป็นงานของพี่ต้อมครับโอ้คือแทเงินด้วยตัวเองเลยครับแล้วตู้ตัวนี้18นะครับ <Chall mistaken. S 1> 18ตัวนี้ไม้อ e ัดแท้ขอบเหล็กนะครับ <definitely> ต <certain S 1> ัวนี้นะครับดูนะครับไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับไม้อัด20มิลเจดเอนะครับผมใช้เจตเอนะครับผม โอเคนะครับสูตรนี้เลยแล้วก็จะมี15นะครับชุดนี้เลยนะครับหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่เขาสั่งเบสสิบแปดเข้ามาลงเข้ามาจูนใหม่นะครับผมเสียงที่ออกมาก็เดี๋ยวฟังกันยาวๆนะครับชุดหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยก็จะได้เบสสิบห้าแล้วก็การสิบสองนะครับคอมเพลตหนึ่งตัวบีหนึ่งตัวอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับพี่แผงเขาสั่งเข้ามาเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับ S 1> <S 1> ทางเสี่ยงราคานะครับนกะเือนเรือ้เขว่าเนะคับว่าันสยงไปแววียังมีเคล็ดีว่านะครับเจ็ดอท่นเดคนกันเลยมอนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่แผนไปนิดนึงนะครับอากมีโดำน้ำโมดิ กาเกียมก็ับโอเคเดี๋ยวสภาษณาที่แผนหน่อยนะครับเ้าเอาเนาะสุดยอดนะครับพี่เสียงเกี่ยมถูกใจราคาเบ้าครับของพี่จอมส่งเองด้วยตัวเองเลยครับเชื่อมต่อให้โอเคขอบคุณครับอย่างนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะออกงานกันเนาะครับประเทศเลยครับประเทศเชิญดูได้เดไม่เชื่อเชิญดูได้โอเคขอบคุณครับพอครับายัครับ ชุดเล็กๆนะครับผมที่บ้านพี่พี่แผนนะครับพี่แผนนะครับหนุ่มโสดเรานะครับตรงหน้าเกลือเลยนะครับเบดที่ลอยออกมากลางที่ลอยออกมาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่แผนดีกว่านะครับว่าพี่แผนทําไมถูกใจบริษัทเรานะครับแล้วการบริการของเราเป็นยังไงนะครับไม่มีเก็บเงินก่อนนะครับมาเก็บเงินตายทางนะครับโอเคพี่แผนครับสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้ก็ได้ครับพี่แพรมาตรงนี้ก็ได้เสียงมันเพลงมันดังด่าเราต้องเปิดเพลงไปด้วยอ่านี่พี่แผนเนาะสวัสดีครับเป็นไงครับมาส่งเองครับถูกใจถูกใจนะครับถูกใจเลยเยี่ยมราคาเบาๆครับครับผมเบิดระเบิดเลยด็ พี่ได้ตัวคาร์ดดีตัวใหม่ผมไปด้วยเนาะวันนี้ใช่ครับใช่ใช่โอเคผมใจมากเลยพอใจมากตัวใหม่เลยครับตัวใหม่ถูกๆแล้วครับถูกๆโอเคครับเชิญดูเลยครับต้นเลียดไทยพี่ตั้มโอเคครับผมดูสวยครับผมโอเคโอเคขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนานพี่ตั้มนะครับโอ้โหมะม่วงกำลัง สุกงอมเลยนะสุกงอมโอเคครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมตัดอีกคลิปหนึ่งนะครับไปดูนะครับนต้องใส่ชเาเมาล็อกข่าวนิดๆน,นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ